เสียงดนตรีประโคมก้อง เสียงโปงลางแคนพิณเสียงม่วน เสียงเขินต่อต่อยต่อสะไนกลองตีกลอง พร้อมทั้งเสียงโอ่งถึงลำนำฟ้อนแคน ศิลปหัตถกรรมประกวดพิณแคน วงโปงลางเสพตอน ฉลองด้วยในมื้อนี้ ลูกหลานอุบลราชธานีมาร่วมในงานอันยิ่งใหญ่ ดำรงจิตดำรงใจ ศิลปหัตถกรรมเที่ยงแท้จัดขึ้นให้ฮักษา พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย พรอันนี้ พรอันนี้ สาธุ สาธุ เราว่าสาธุเด้อ ข้าขอยอมือน้อมคุณอาจารย์สอนสร้าง คุณพระสงฆ์พร่ำพร้อมคุณแก้วหน่วยสา อาจารย์ยังน้อมวันทาเนื้อเสียง ขอขมาเวียนกังนั่งลงตั้งไว้องค์เทวาของไทยพญาแถน ขอเปิดฟ้าแจ้งใจสิทธิลับพุทธขอพระคุณศิลปะสวยเด่นให้สุขเย็นผู้ข้า ผู้มาหอมแม่นอ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ พระคุณ ย่อมือน้อมถวายถวยจอมไทยพระราชา ผู้เปี่ยมล้นพระเมตตา ชาวประชาได้สนทางแจ้งสว่างยามมืด ปฐพีแผ่นดินใหญ่พระองค์ทรงเล่าไป ปวงชาวไทยยกยอยิ่ง เป็นบุญล้นของชาวไทย ที่ได้รับพระเมตตา นี้ต่อชาวประกาศสยามเทวาทรงพระเจริญ ทูลหัวเกศเกล้า จอมเงาทรงเนื้อนาบุญ ทรงบันดาลทรงคุณ บุญพระบารมีธรรม ของธรรม ถวายถวยจอมไทยทรงพระพร พระนนนี้นอบน้อม จอมเกล้าของสมา เชิญเทพยาไทย ขวัญก้องทั่วฟ้าวังวานประสิทธิ์ประสาททูลเชิญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ถวายพระพร ถวายพระพรเด้อ บ้านเมืองยิ่งใหญ่การทหารไทยที่งดงาม สุดทั่วแคว้นแดนสยามพระองค์ทรงงานเพื่อแผ่นดินไทย พ้นทุกข์เพิ่มสุขเพื่อลูกหลานยั่งยืนสืบไปปวงราษฎรชาวไทยได้สุขสดใสเพราะบารมี เป็นร่มโพธิ์ทองสยามเมืองทองเปรมปรีทั่วทิศดินแดนได้ยินดีขอสดุดีพ่อของถวยราช ทีฆายุโกโหตุเกษมสำราญขอพ่ออายุยืนนานเกษมสำราญทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ปวงข้าพระพุทธเจ้า วงโปงลางสายศิลป์ถิ่นลำมูล โรงเรียนห้วยขะยุงวิทยา อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สายสิญจน์ถิ่นลำมูล ขอเพิ่มพูนวัฒนธรรม 70 ปีศิลปหัตถกรรม ร้องรำในนามของงานชา ศาสตร์และศิลป์ ศิลปินหนองบัวงาม เครือญาติแห่งวัฒนธรรม ขอน้อมนำ รักและสามัคคี
และการแสดงที่จบไปนั้น การแสดงชุดแรกเป็นการไหว้ยกอ่อยอครู ต่อด้วยฟ้อนเทิดพระเกียรติองค์มหาวชิราลงกรณ์เจ้า และเปิดวงทรงนางไห และลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงชุด มนต์เพลงเมืองอุบล ต่อด้วยวิถีชีวิตชาวจังหวัดอุบลเฮา และปิดท้ายด้วยเต้ยลา สิม่วนสิซื่นส่ำใดนั้น ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
ศรัทธาเบื้องบนนมัสการหลวงปู่ ศรัทธาสายเน้นเป็นผู้ มารุมมาตุ้มละโฮมกันเป็นงาน มาจากมาซอยอนุรักษ์เมืองบ้าน มาช่วยสืบสานละโฮมกันเบิดบ้าน สร้างตำนานละเมืองดอกบัวงาม วันวันละหมอลำมาแล้ว วันวันละหมอลำมาแล้ว เสียงใจแจ้วมาแล้วแฟนจ๋า เชิญชวนท่านมาทัศนา เชิญพี่น้องลุงป้าน้าอา เชิญท่านมาละฟ้อนแคนทุกคน เชิญท่านมาละฟ้อนแคนทุกคน เมืองอุบลวัฒนธรรมลือเลื่อง ประเพณีกระเดื่องบุญแห่เทียนพรรษา 118 ปีสร้างสรรพัฒนา อุดมศรีเมืองยิ่งใหญ่ตระการตา ประติมากรรมล้ำค่า อุบลราชธานี วัฒนธรรมเลิศล้ำงามตา ประติมากรรมล้ำค่า อุบลราชธานี
จักกล่าวกับนำเรื่องเก่านิทาน เป็นตำนานโบราณตั้งแต่เขา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านเพิ่นได้กล่าวบ่ให้สงฆ์สาวกใดของพระองค์เจ้าเดินทางย่างขวมถิ่น ย่านเหยียบดินย่ำเขาซาวบ้านสิว่าเอา พอเดือนแปดเข้าจันทร์เพ็ญใสสง่า ฤดูจำพรรษาท่องภาวนาเพียรสู่แลงเช้า มาได้เฮาเข้ามาทำบุญให้ครอบคำ ถวายผ้าอาบน้ำฟ้าให้พญาธาตุได้ใส่สอยสาแล้ว พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เอาตั้งใจประนมมือขึ้นเด้อพวกเฮา
ยอมือขึ้นอาจาริยังน้อม อัญชุลียังกะมอม หมอบลงน้อมกราบไหว้หนอเจ้าผู้ทรงศีล ลูกหลานทั้งเมื่อสิ้น ย่อมือขึ้นดอกใส่หัว ไหว้พุทโธธัมโมสังโฆ มาเวียนสี ในมือนี้ลูกหลานสิได้ก้าวป้าห้องเฮียงเอิญสาวหุ่นเงาผู้ศรัทธา ให้เขามาจัดเตรียมพร้อมจัดงานให้ยิ่งใหญ่ ให้เขาซาบ้านเหนือบ้านใต้ลองแค้นได้ดอกแม่นงาม หาเอาเด้อผ้าอาบน้ำเตรียมขึ้นดอกใส่ขัน แล้วเฮามาโฮมกัน จัดงานในวันนี้ เอาเด้อพากันเตรียมพร้อมจัดงานให้ยิ่งใหญ่ ธูปดอกไม้กะจังว่าเทียน ที่ล้อมไว้ยอขึ้นใส่พาน ผ้าอาบน้ำที่เตรียมไว้หลายผืนแล้วมายืนเรียงรายหอบผ้าทะลำฟ้อนฟ้าและพร มาถอนไทยเฮาบ่ไหววันฮักษาฮีตของกัน ตามฮอยพระพ่อฟ้า จังว่ารอบหน้าออกโอดมาพังสั่งให้กรมมาหลวงองค์เจ้าสรรพสิทธิประสงค์ให้อวยพงสำเร็จราชถิ่นอีสานเป็นวิมานเมืองแมนสู่แดนวังกวง ปวงเทพดาวเมืองอุบลเฮาลำคาสมเขาลือเขาซาทะเลาะหากันเสยสมสิกราบก้มเพชรทูลเชิญถวายที่เฮามาอย่างกายเป็นจริงประการแท้
พี่น้องเอ๋ยจนมาถึงสงนี้เป็นเวลาเนิ่นล่วง กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์เจ้าย่องเยี่ยมถิ่นอีสาน อุบลราชธานีเป็นเขตบ้าน118จวงเขาซ่อให้ได้เป็นสื่อทรงหรือพิรมเทียนพรรษางามต่างทุ่งสีเมืองเป็นสง่าเสิร์ประซาพี่น้องมายองยองดอกทรงเสริมสาแล้ว พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ยกวงจากก่อน ฝากวาดก่อนขอนแก่นก่อนลา จังหวะออกมาสามช่า ขอบคุณศรัทธาแฟนเพลงทุกท่าน ร้อยความคืนคม ลาดเอาเสียงเพลงประสาน จากใจวงโปงลางพื้นบ้านสายศิลป์ถิ่นละมูล ขอลาแฟน ยังฮักยังเหนียวยังแน่น แฟนๆ ฮักแพงมันแก่น สายแนนอยู่กันสู่บ้าน สู่บ้านไปสู่บ้านสู่บ้าน โอ้ยลานน้อยสิโอ้ยลาน ลานาในนา ลานาในนา ขออำลาพ่อแม่พี่น้อง สุขสมปองรวยกันทุกท่าน จงสุขสำราญสุขคนเด้อ จงสุขสำราญสู่คนเด้อ
พี่น้องเอ๋ย ลำบ่ทันโค้ง เวลาลมพัดมาไหล บ่อยากไหลจากเจ้า เวลานั้นพัดอวยมา ลูกหลานวงโปงลางสายศิลป์ถิ่นละมูล สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง หากผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ